ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ชีโผใหญ่ มื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อใหญ่อ้วนครับมื้อนี้ไป บ้านข้างๆเพิ่นนี่แหละครับเพิ่นไปใส่คายมื้อเช้านี่ครับ นี่ครับไปลงคายอยู่หนองหนองเขาเอิ้นหนองน้ำกินบ่แม่นเลยหนองน้ำกินไปจักหน่อยนะครับ เพิ่นได้ปลาบูมาก็เลยขอซื้อเพิ่นนะครับนี่ปลาบู เพิ่นได้หลายเด้ครับแต่ว่านี่ขอซื้อเพิ่นโลหนึ่ง ครับ พอดีอยากนะครับสั่งเพิ่นไว้นำว่าคันได้ก็เอามาให้ในเด้อ สิต้มส้มครับนี่ส้มส้มปลาบูนี่แซ่บๆครับมื้อนี้คิดอยากมาโดน เฮ็ดแจ่วพริกป่นแซ่บๆนี่ครับมีเบิ่งเครื่องแล้วกันเนาะ นี่ครับใบมะขาม ข่าตะไคร้ ใส่กะเพราจักหน่อยแล้วก็มะเขือเทศบักพริกแล้วก็ ใบมะกรูดนะครับสำหรับเครื่องก็มีเครื่องปรุงก็สิมีเกลือครับผงนัว นะครับอันนี้ก็อยากให้แซ่บก็ใส่ซีอิ๊วขาวจักหน่อยมันจังบ่คาว นี่ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องปรุงก็สิมีแค่นี้ก็สิมี นี่น้ำครับเดือดแล้ว เดือดปุบๆแล้วใส่ใส่ก่อนใส่ก่อนนี่ ข่าตะไคร้ใส่ก่อนใส่ลงไป ใบมะขามมื้อนี้ครับใส่ลงไป นี่ครับมะเขือเทศใส่ลงไป ใบมะกรูดใส่ลงไปนี่ครับ เดือดบึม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 จังน้อยก็ได้กิน กะเพราไว้จะใส่ที่หลัง ขอขอบคุณด้วยครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามยังติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่อยู่นะครับ ขอขอบคุณหลายๆก็สิใส่เกลือไปจักหน่อย ผงนัวจักหน่อยซะก่อนนี่ครับใส่ไป ใส่เกลือไปจักหน่อย เดี๋ยวมันเดือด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 อะใส่ปลาเข้าไป เป็นตาแซ่บอยู่ดอกพอต้มใส่ใบมะขาม ต้มน้ำไปจะโดนแล้วครับมันก็เดือดเดือดเร็ว เดือดแล้วครับ นี่ปลาบูครับปลาบูบัดนี้เอาใส่ลงไปทีละโตเลยครับใส่เป็นโตเลยนี่ครับ จังขัดต้มโตไหม อันนี้ก็น้ำครับใส่ลงไปโลดนี่ น้ำซีอิ๊วขาวเมื่อกี้นี่ครับต้มโตครับ เขาเรียกว่าต้มโตปลาบูต้มส้มต้มโตแซ่บ ปลาบูมันกลางหน่อยจักหน่อยมันก็กินง่าย ต้องออกส้มๆจักหน่อยเด้อครับ นะครับ ต้มแบบบ้านๆเฮาโลดครับต้มแบบบ้านๆเฮาเลยแซ่บๆจวดๆเดี๋ยวให้มันเดือดจักหน่อยยังซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งความนัว ความเปรี้ยว จักหน่อยก็ได้ หือ แซ่บแท้ล่ะบัดนี้หอมปานนี้ นี่ครับอีกอย่างหนึ่งบ่ทันได้ให้พี่น้องเบิ่งบักพริกครับ เดี๋ยวให้มันสุกแล้วก็เทบึบโลดแซ่บ เดือดแล้วครับเดือดแล้ว นี่ก็แซ่บเด้ครับใส่หลายแซ่บหลายเด้นี่ก็ดี ผู้มักดอกหว่า เขือเทศ อืม ให้มัน เปรี้ยวได้ใจอีหลี แซ่บ ใส่ลงไป ใกล้สุดท้ายแล้วล่ะ หม้อหนึ่งพอดีเลยครับหม้อบักใหญ่เลย กินคาบเดียวก็บ่หมดดอก ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด้อทันอยู่ดอก <laughs> ทันอยู่ครับทันอยู่ เห็นบ่ เอามันจนเปื่อยๆนี่เห็นบ่นี่ ใบมะขามอ่อนเนาะ ซิมเบิ่งก่อนครับ นี่แหละครับสูตรบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะมัน แซ่บครับบ่ต้องไปใส่โน่นใส่นี่หลายดอกใส่แต่เกลือกับผงนัวจักหน่อย แซ่บแล้ว อืมเห็นบ่พอดีครับ ใส่ผงนัวจักหน่อยหนึ่ง นี่ พอแล้ว บาดนี้แซ่บแล้ว รอให้สุก ครับ ขั้นตอนสุดท้ายเด้บัดนี้ ใส่กะเพราเหรอครับหม้องมันแซ่บสิหอมบัดนี้ ปลูกเองทั้งนั้นเลยครับ กะเพรานี่ก็ปลูกเอง สวนพ่อใหญ่อ้วน ได้หลายก็แซ่บหลายคือเก่าล่ะกะเพราก็ดี ทิ่มเป๊ะลงไปโป้ง แซ่บ นี่ครับทิ่มเป๊ะลงเลยเปื่อยแล้วล่ะ ปิด นี่ครับ แซ่บแท้แน่นอน ตักใส่ถ้วยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับบัดนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ตัวบักใหญ่ตันนี่จับตัวหนึ่งนี่เห็นบ่ นี่มีแต่ตัวคักๆเอาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนี่ สองตัว สามตัวครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ มาเด้อพี่น้องเลย เป็นแต่แซ่บเลยให้ เอาละ มาพี่บาด นี่ครับ เป็นไดพี่น้องเป็นตากินบ่ครับบาดนี้ ต้มส้มปลาบู่ครับต้มโตครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่นะครับ ก็มากินข้าวนำกันก็ แซ่บครับมื้อนี้อาหารมื้อนี้แซ่บแน่นอน ก็เจอกันใหม่มื้อหน้านะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับแค่นี้ซะก่อนครับหิวครับ